วันนี้ส่องพระกันตอนดึกเนาะ ก็ไปค้นค้นรื้อมาแล้วมาได้เจอพระกริ่ง วัดสุทัศน์ อีกองค์หนึ่งนี่ องค์นี้สีสวยไหม <laughs> ฮะสีสวยนะ ไม่รู้ว่าใช่กิ่งพัมมุนีหรือเปล่าเนาะเออเพราะว่าเห็นเขาว่านะและนี่นี่ก็ไป กิ่ง อะไรนะสวนเต่าใช่ไหม เออ มาส่องพระกันดีกว่าเพราะว่า ผมผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงจะ เข้าใจอะเนาะว่าวิธีการศึกษาพระเครื่องเนี่ยเราดูว่ากระบวนการผลิตนะเป็นพระที่สร้างก่อน สองพันห้าร้อย หรือหลัง สองพันห้าร้อย นะแล้วก็มาดูเรื่องของสูตรเนื้อสูตรการผสมมวลสารอะไรของเขาเนี่ยว่ามันตรงกับที่ไหนยังไง แล้วค่อยมาเทียบความเก่า คือในอดีตเนี่ยเราเคยศึกษาเคยเรียนรู้มาว่าเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ใช่ไหม เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ มันเลยทำให้ทุกคนเนี่ยท่องเอาเป็นนกแก้วนกขุนทองว่า ถ้าจะมีพระสักองค์หนึ่งเนี่ย นะ มันจะต้องถูกเนื้อถูกพิมพ์ต้องดูพิมพ์ไม่ได้ต้องดูพิมพ์แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะ พระที่มันไม่มีพิมพ์เหลือคุณจะรู้ได้ไงใช่ไหมคือเรื่องของเรื่องวันนี้เนี่ย เราต้องทำความเข้าใจว่า แม้ว่ามันจะเป็นพิมพ์อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเนื้อมันได้อ่ะ คุณจะรู้เลยว่าที่เซียนพระเขาไม่อยากให้คุณดูพระเป็นอ่ะมันเป็นเพราะว่า ถ้าคุณดูพระเป็น มันจะมีอะไรเห็นไหมคือในแง่คิดหนึ่งก็คือว่าถ้าคนดูพระเป็นกันเยอะๆเนี่ย ผมว่านะทุกคนเนี่ยจะสนุก เหนืออื่นใดละเราเล่นพระเก่า นะเพราะฉะนั้นพระเก่าเนี่ยมันหายากจริงๆนะเช่นวันนี้ที่บอกว่าพระกิ่งนะครับเรามาดูพระกิ่งกัน นี่ นี่คือกิ่งตั้งต้นนะกิ่งตั้งต้นเป็นกิ่งก้นถ้วยนะเจ้าคุณศรีสน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เห็นไหมเรารู้ได้ไงอ่ะ เนี่ย คุณดูเนื้อหาได้เลยนะว่า เนื้อหาแบบนี้นะครับเนื้อหาแบบนี้ สูตรเนื้อแบบนี้ เนี่ย สูตรเนื้อแบบนี้เนี่ยนะครับ เนื้อโลหะประมาณเนี้ยสองสี่เก้าสองได้หรือเปล่าอ่ากระบวนการผลิตแบบนี้ พระกิ่งแต่ง เนี่ย กิ่งก้นถ้วยใหญ่เนี่ยเป็นพระแต่ง อย่างเงี้ยนะ กิ่งแต่งเก่าแบบเนี้ย มันแท้อัตโนมัติ นะครับ ด้วยความที่ว่าเนื้อหาของเขาเนี่ย สูตรเนื้อกระบวนการผลิตนี้ ถ้าคนที่รู้ดูเป็นแล้วก็จะรู้ว่านี่คือสูตรเฉพาะของวัดสุทัศน์นะครับ เนื้อหาแบบนี้ของวัดสุทัศน์เมื่อเรารู้แบบนี้แล้ว เราเข้าใจได้ใช่ไหมว่า ก้นถ้วยใหญ่เนี่ยนะมีประวัติการสร้างในปี สองสี่เก้าสอง ก็เจ้าคุณศรีสนประหยัดนะนะเป็นผู้สร้าง และทีนี้ เราเทียบกับตรงนี้ นี่ อันนี้ กิ่งสวนเต่าใช่ไหม กิ่งองค์นี้ นะ ผมมองผมผมว่ากระบวนการผลิตเนี่ยนะครับกระบวนดูจากกระบวนการผลิตเนี่ย เป็นกระบวนการผลิตยุคยุคใหม่ละนะครับกระบวนการผลิตยุคหลัง สองพันห้าร้อย อ่าแต่สไตล์ของเขาเนี่ยเห็นนะ การสร้างหุ่นเทียนมาเนี่ยมันก็เป็นการถอดหุ่นเทียนมานะครับไม่ใช่พระก่อน สองพันห้าร้อย อย่างแน่นอน นะเนี่ยเรารู้อะว่า นี่นะเป็นพระยุคหลัง สองพันห้าร้อย ดูจากอะไร นี่ไง กระบวนการผลิตสูตรเนื้อแบบนี้อ่า นะ จาก ความเข้าใจอะนะครับ บางคนก็บอกว่านี่มันต้องเป็น สมัยรัชกาลที่ห้านะกิ่งไอ้สวนเต่าหลังสวนเต่าเนี่ย สมัยรัชกาลที่ห้าอย่างแน่นอนแต่พอเรามาพิจารณาเนื้อหาความเก่าเนี่ยมันไม่ถึงไง มันไม่น่าจะถึงร้อยปีอ่ะใช่ไหมครับอ่านี่เราใช้ความความคาดคะเนนะว่าไม่น่าจะถึง นะ เออเพื่อนๆดู เห็นไหม กระบวนการผลิตแบบนี้ อ่า โลหะแบบนี้เนี่ย เห็นไหมเราดูโลหะแบบนี้เรารู้แล้วไม่ถึงไม่ถึงแน่ๆยังไงเทียบกับอะไรเทียบกับ นี่ เห็นไหม เนี่ย ถ้าเทียบกับหลวงพ่อเงินเนี่ยอันนี้ก่อน สองพันห้าร้อย แน่นอน นะ ดูเลย โลหะอันนี้ยังสดใหม่กว่าใช่ไหมแต่เนี่ยโลหะอันเนี้ยมันเก่ากว่าดูได้ตาเปล่าเห็นนะ อ่าแล้วทีนี้ พอมาดูแบบนี้สินะแบบนี้เนี่ยโอ้โห นี่ ยุคของสังฆราชแพรเลยอะ เห็นไหม เห็นนะ นี่เนื้อหาความเก่าแบบนี้โอ้โห นี่ไม่ได้ล้างนะเนี่ยไม่ได้ล้างถ้าล้างแล้วจะ ยังไงก็จะดูใหม่ใช่ไหมเห็นไหมว่า เนี่ย แบบนี้ นี่คือพระกิ่งของวัดสุทัศน์อย่างแน่นอน นะฮะออกแดงอย่างเงี้ยโอ้โห นะเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วมันมี มันมีออกแดงออกเหลืองเนี่ยนะครับอืมเห็นนะ แล้วที่สำคัญเห็นนะ ลักษณะของเขาในการผลิต พระเป็นคล้ายๆกับ ก้นถ้วยอย่างเงี้ย มันไม่มีการผลิตแบบนี้ ใน ในยุคนี้เนี่ยมันไม่มีลักษณะของการทำพระกิ่งออกมาเป็นก้นถ้วยแบบนี้แล้วล่ะนะบุ๋มๆแบบเนี้ยเพราะว่า กระบวนการผลิตแบบนี้มันเป็นกระบวนการผลิตก่อน สองพันห้าร้อย นะครับอ่าเพื่อนๆก็ลองดูไม่ว่าจะเป็นสูตรเนื้อนะแล้วดูองค์พระเห็นนะ องค์พระล่ำใหญ่ ใช่ไหม อ่ามีการ มีการแต่งนะครับการแต่ง เป็นพระแต่งซะส่วนใหญ่อะเห็นไหม อืม เนี่ยเก่าเก่าพอไหมเก่าพอเก่ากว่าองค์นี้ไหม องค์นี้ เห็นไหม อ่า เนี่ยนี่รุ่นรุ่นของสังฆราชแพรเนี่ยรุ่นเจ้าคุณศรีสนเห็นไหม นี่ โอเค ชอบใช่ไหมเพราะเก่งเดี๋ยวนี้เนี่ยหาคนเล่นหาคนเก็บเนี่ยก็ ยากนะเพราะว่าคนที่มีความรู้จริงเนี่ยก็อย่างพี่เล็กรูปหล่อเนี่ยท่านก็ ไม่อยู่แล้ว นะครับแล้วก็ความรู้ที่จริงๆแล้วถ้าเรารู้ว่ามันเก่าอะนะ มันเก่าเนื้อหาโลหะการผลิตเนี่ย เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็สามารถที่จะทำความเข้าใจได้นะครับพระเก๊ก่อน สองพันห้าร้อย อ่ะไม่มีหรอกนะเออ